พี่เปิ้ลนิยามตัวเองสั้นๆให้ท่านผู้ชมฟังสักประโยคนึงเปิ้ลจารุณี คือใคร
เปิ้ลจารุณี คือ พี่ไปกับแม่ไปกับญาติกันหลายคนพี่เข้าไปถามซ้อคนนี้เลยอะไรทำไมเนี่ยตอนแรกเราเป็นตัวเล็กๆเนี่ยมีเรื่องแต่เด็ก
ครับ
คีตาเนี่ยผมทันเป็นคีตา
เดี๋ยวไม่เชื่อหรอกถ้าทันเนี่ยพี่ร้องเพลงอะไรมั่ง
เจ้าฟังเจ้าปองแดงแดงอันนี้คือแกวิ่งคีตา
เราเผลอแป๊บเดียวจะหมดตอนแล้วอ่ะ
เอ้าทำไมล่ะจารุณียังไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็ที่นั่งทั้งหมดเนี่ยพิธีกรยังไม่ได้พูดเลยมีแต่จารุณีเนี่ยพูดอยู่
พบกับรายการวัยรุ่น 90 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 7:30 น.ห้ามพลาดนะครับ